เหตุใดข้าจึงยากจนยิ่งนัก ชายผู้ยากจนถามพระพุทธเจ้า นิทานเรื่องชายผู้ยากจน ถามพระพุทธเจ้าว่า เหตุใดข้าจึงยากจนยิ่งนัก เป็นนิทานทางพระพุทธศาสนาที่ดีมากอีกเรื่องหนึ่ง จึงขอนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกัน เพื่อจะเป็นประโยชน์และข้อคิดในการดำเนินชีวิต เพราะนิทานเรื่องนี้ให้ทั้งคติธรรมและข้อคิดสอนใจ เพื่อให้เราได้รู้จักเรื่องของการทำบุญ โดยเฉพาะการแบ่งปัน การเสียสละและการให้ ซึ่งมีเรื่องเล่าที่เป็นข้อคิดสอนใจให้เราฟัง เมื่อนานมาแล้ว มีขอทานคนหนึ่งออกมาขอทานทุกวัน ใจเขาก็คิดอยากจะมีชีวิตเหมือนคนปกติ เพราะฉะนั้นเขาจึงมักจะขอทานเสบียงกรังและตุนไว้ แต่ว่าเขากักตุนเสบียงมาหลายปี ยุ้งฉางของเขาก็มีเพียงข้าวสารเหลือน้อยนิด เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นเช่นนั้น เขาจึงตัดสินใจค้นหาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร จนกระทั่งคืนวันหนึ่งเขาแอบอยู่อีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน และจ้องไปที่เสบียง ในที่สุดเขาก็เห็นหนูตัวใหญ่มาขโมยกินเสบียงของเขา เขารู้สึกโกรธมาก และตะโกนไปที่เจ้าหนูว่า บ้านของคนรวยมีอาหารตั้งมากมาย ทำไมเจ้าไม่ไปกิน ทำไมเจ้าจึงเจาะจงมากินอาหารของเราที่กักตุนไว้ ซึ่งเราหามาด้วยความลำบาก พอสิ้นเสียงขอทานเจ้าหนูก็พูดขึ้นว่า ชะตาของท่านมีข้าวสารได้แค่แปดส่วน เดินให้ทั่วหล้าก็ไม่สามารถมีข้าวได้ครบถัง เมื่อขอทานได้ฟังเจ้าหนูพูดก็หยุดคิด และเกิดความสงสัย จึงได้ถามเจ้าหนูไปว่า ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เจ้าหนูจึงตอบว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าท่านอยากรู้ ก็ลองไปถามพระพุทธองค์ดูแล้วกัน หลังจากที่ได้ฟังเจ้าหนูตอบแล้ว ขอทานจึงตัดสินใจออกเดินทางไปทางทิศตะวันตก เพื่อถามพระพุทธองค์ว่า เพราะเหตุผลอันใด จึงได้มีชะตาชีวิตเช่นนี้ เมื่อออกเดินทางไประหว่างทางเขาก็ขอทานไปด้วย ซึ่งเขาเดินทางไปไกลมาก จนวันหนึ่ง เขาเดินจนฟ้ามืด และก็ได้พบกับบ้านคนหลังหนึ่ง จึงรีบเดินตรงไปเคาะประตู ซึ่งมีพ่อบ้านเดินออกมาและถามว่า มีเรื่องอะไร ขอทานไม่รอช้าจึงเอ่ยปากไปว่า ขอข้าวกินหน่อย ขณะเดียวกันเศรษฐีเจ้าของบ้านก็ออกมาเห็นเข้าพอดี ก็เลยถามขอทานไปว่า มืดค่ำอย่างนี้แล้ว ทำไมยังเดินทางอยู่อีก ขอทานจึงได้เล่าชะตาชีวิตของตัวเองให้เศรษฐีฟัง และบอกว่าจะเดินทางไปถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ เมื่อเศรษฐีได้ยินดังนั้น ก็รีบเชิญขอทานเข้าไปนั่งในบ้าน พร้อมกับให้เสบียงกรัง และให้เงินแก่เขาจำนวนหนึ่งไว้สำหรับเดินทาง ขอทานรู้สึกสงสัย จึงถามเศรษฐีว่า ทำไมท่านจึงทำเช่นนี้ เศรษฐีจึงเล่าเหตุผลให้ขอทานฟังว่า ลูกสาวของข้าอายุสิบหกปีแล้ว แต่ก็ยังพูดไม่ได้ จึงอยากขอร้องให้เจ้าช่วยถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ด้วยว่า ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไร ซึ่งเศรษฐีก็เคยสาบานไว้ว่า หากใครก็ตามที่ทำให้ลูกสาวตนเองพูดได้ เขาก็จะให้ลูกสาวแต่งงานกับคนนั้น เมื่อขอทานได้ฟังเศรษฐีเล่ามาเช่นนั้น ก็คิดว่า ไหนๆเราก็จะไปหาพระพุทธองค์อยู่แล้ว ก็ถือโอกาสนี้ ช่วยถามให้เศรษฐีก็ได้ ขอทานจึงรับปากกับเศรษฐีว่า จะช่วยถามคำถามนี้กับพระพุทธองค์ เมื่อออกจากบ้านเศรษฐี ขอทานก็เดินทางต่อไปผ่านภูเขา ลูกแล้วลูกเล่า จนเดินทางมาถึงเขาลูกหนึ่ง มองเห็นวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ ขอทานก็เลยเข้าไปขอน้ำดื่ม เห็นพระชรารูปหนึ่ง ถือไม้เท้าดีบุก ท่าทางแก่มาก แต่ก็ดูกระฉับกระเฉง พระชราก็ให้น้ำขอทานดื่ม และบอกให้ขอทานนั่งพักผ่อนสักครู่ พร้อมกับถามขอทานว่าจะเดินทางไปไหน ขอทานจึงบอกพระชราถึงจุดหมายที่จะไป เมื่อรู้จุดประสงค์ของขอทาน พระชรารีบจับมือขอทานไว้และพูดว่า ข้าขอร้องเจ้า ให้ช่วยถามพระพุทธองค์ให้หน่อยว่า ข้าเข้าฌานฝึกฝนมาห้าร้อยกว่าปีแล้ว ซึ่งตามหลักควรจะต้องขึ้นสวรรค์แล้ว แต่ทำไมข้ายังบินขึ้นไปไม่ได้สักที ข้าขอรบกวนเจ้า ช่วยถามพระพุทธองค์ให้ด้วย เมื่อขอทานได้ฟังแล้วก็เอ่ยปากว่า จะช่วยถามพระพุทธองค์ให้ แล้วก็ออกเดินทางต่อไป ขอทานออกเดินทางไปข้างหน้า ผ่านหนทาง ทั้งห้วยหนองคลองบึง จนมาถึงริมแม่น้ำสายหนึ่ง ซึ่งในแม่น้ำก็ไม่มีเรือสักลำ ขอทานร้อนรนใจ คิดว่าจะทำอย่างไรดี ถึงจะข้ามแม่น้ำไปได้ ขอทานกลุ้มใจจนร้องไห้ออกมาและพูดขึ้นว่า ชีวิตข้าจะต้องลำบากเช่นนี้ตลอดไปหรือ ทันใดนั้น ก็มีเต่ายักษ์ชราตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ และเต่าชราตัวนี้ก็พูดภาษาคนได้ จึงถามขอทานว่า เจ้ามายืนร้องไห้ที่นี่ทำไม ขอทานจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เมื่อเต่าชราได้ฟังแล้ว ก็พูดกับขอทานว่า ข้าได้เข้าฌานปฏิบัติตนมาหนึ่งพันปีแล้ว ซึ่งตามหลัก ตัวข้าก็น่าจะกลายเป็นมังกรบินไปแล้ว แต่ทำไมข้ายังเป็นแค่เต่าชราตัวหนึ่งเท่านั้น ถ้าหากเจ้าไปพบกับพระพุทธองค์แล้ว รบกวนเจ้าช่วยถามให้ข้าด้วย แล้วข้าจะให้เจ้าขี่หลังข้ามแม่น้ำไปฝั่งตรงข้าม เมื่อขอทานได้ยินเฒ่าชราพูดเช่นนั้น ขอทานก็รับปากด้วยความดีใจ และยินดีที่จะช่วยถามพระพุทธองค์ หลังจากข้ามแม่น้ำมาแล้ว ขอทานก็เดินต่อไปจนจำไม่ได้ว่า ออกเดินทางกี่วันกี่คืน และก็ยังหาพระพุทธองค์ไม่เจอ ซึ่งขอทานก็คิดในใจว่า พระพุทธองค์อยู่ที่ไหน แดนสุขาวดีก็น่าจะถึงแล้ว ทำไมยังไม่พบกับพระพุทธองค์อีก ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้ขอทานเสียใจมาก ทั้งเหนื่อยและเพลีย จากการเดินทางทั้งวันทั้งคืน จึงพลอยหลับไปแบบงุนงง และทันใดนั้นเอง พระพุทธองค์ก็ปรากฏองค์ขึ้น ขอทานรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พระพุทธองค์จึงถามขอทานว่า เจ้ามาไกลขนาดนี้ น่าจะมีคำถามอะไรที่สำคัญมากใช่หรือไม่ ขอทานตอบพระพุทธองค์ว่า ใช่ และข้าน้อยยังมีคำถามอีกหลายคำถาม หวังว่าท่านจะช่วยอธิบายให้ข้าน้อยเข้าใจได้ พระพุทธองค์ตอบว่า ได้สิ แต่มีเงื่อนไขว่า เจ้าจะถามได้สูงสุดแค่สามคำถามเท่านั้น เพราะว่าไม่เคยมีใครถามเกินสามคำถามมาก่อน ขอทานรีบตอบตกลงและคิดในใจว่า จะถามพระพุทธองค์ด้วยคำถามไหนก่อนดี ซึ่งขอทานก็รู้สึกว่าคำถามของตนเองนั้น ช่างไม่มีความสำคัญอะไรเลย ซึ่งต่างจากคำถามข้อแรก ที่เฒ่าชราเข้าฌานมาแล้ว หนึ่งพัน ปี ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปฏิบัติได้ คำถามของเต่าชรา น่าจะลองถามพระพุทธองค์ดู ส่วนคำถามที่สองของพระชรา ที่ปฏิบัติมาห้าร้อยปีแล้ว ท่านก็คงลำบากมากเช่นกัน คำถามของท่าน ก็น่าจะลองถามพระพุทธองค์ดู และข้อที่สาม ลูกสาวเศรษฐีนั้นก็ช่างน่าสงสารยิ่งนัก หากเธอพูดไม่ได้แล้ว เธอจะแต่งงานได้ยังไง คำถามของท่านเศรษฐีนั้น ก็น่าจะลองถามพระพุทธองค์ดู เมื่อขอทานสรุปได้ดังนั้น จึงไม่ลังเลที่จะถามคำถามที่หนึ่งต่อพระพุทธองค์ คำถามที่หนึ่งที่ขอทานถามพระพุทธองค์นั้น ก็คือคำถามของเต่าชรา ที่เข้าฌานมาแล้ว หนึ่งพัน ปี พระพุทธองค์ทรงตอบว่า เต่าชรานั้นไม่ยอมสละกระดองของมัน ก็เลยไม่สามารถกลายเป็นมังกรได้ และในกระดองของเต่าชรา ก็มีไข่มุกราตรีอยู่ ยี่สิบสี่ เม็ด ถ้ามันยอมสละกระดอง มันก็จะกลายเป็นมังกรได้ คำถามที่สอง ขอทานถามพระพุทธองค์ เรื่องของพระชราที่ปฏิบัติมาแล้ว ห้าร้อย ปี พระพุทธองค์ท่านตอบว่า พระชราที่ถือไม้เท้าวิเศษทั้งวัน ในใจพะวงแต่ไม้เท้าว่าเป็นของวิเศษ ใช้ไม้เท้าเคาะบนพื้นหนึ่งที บนพื้นก็จะกลายเป็นธารน้ำใส แต่ถ้าหากพระชรายอมโยนไม้เท้านั้นทิ้งไป เขาก็จะขึ้นสวรรค์ได้แล้ว เมื่อขอทานได้ฟังคำตอบจากพระพุทธองค์ ก็รู้สึกดีใจมาก และก็ถามคำถามที่สามต่อ เรื่องลูกสาวเศรษฐีที่พูดไม่ได้ พระพุทธองค์ท่านตอบว่า ถ้าเด็กสาวได้พบกับคนที่เธอรัก เธอก็จะพูดได้เอง และทันใดนั้น พระพุทธองค์ก็หายไปทันที พระพุทธองค์หายไปแล้ว ขอทานก็รู้สึกว่า ปัญหาของตัวเองนั้นไม่มีอะไรสำคัญมาก จึงคิดว่าจะกลับไปขอทานตามเดิม แล้วจึงรีบเดินทางกลับ เมื่อขอทานกลับมาถึงลำน้ำ ก็เห็นเต่าแก่ ที่คำนวณรอว่า ขอทานน่าจะมาถึงแล้ว เมื่อเต่าแก่เห็นขอทาน จึงรีบถามว่า พระพุทธองค์ตรัสว่ายังไง ขอทานจึงพูดว่า เจ้าพาข้าข้ามแม่น้ำไปก่อน ข้าจะเล่าให้ฟัง เต่าแก่จึงพาขอทานข้ามแม่น้ำไป เมื่อข้ามแม่น้ำมาแล้ว ขอทานจึงเล่าสาเหตุให้เต่าแก่ฟังตามที่พระพุทธองค์ตอบ เมื่อเต่าแก่ฟังแล้วก็เข้าใจทันที จึงได้ถอดกระดองออกและยกให้ขอทาน แล้วพูดว่า ในกระดองนี้มีไข่มุกราตรี ยี่สิบสี่ เม็ด ซึ่งเป็นของที่หาค่ามิได้ แต่สำหรับข้าไม่มีประโยชน์แล้ว ข้าขอยกให้เจ้า เมื่อเต่าแก่พูดจบ ก็กลายเป็นมังกรและบินหายไป เมื่อเต่าชรากลายเป็นมังกรและบินหายไปแล้ว ขอทานก็เอาไข่มุกราตรี ยี่สิบสี่ เม็ด แล้วรีบเดินทางกลับมา จนมาถึงบนเขา ก็พบกับพระชรา เมื่อเห็นขอทานกลับมา พระชรารีบถามขอทานว่า พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าอย่างไร ขอทานจึงเล่าสาเหตุให้ฟัง พระชราเมื่อได้ฟังดีใจมาก จึงมอบไม้เท้าวิเศษให้แก่ขอทาน แล้วพระชราก็ขี่เมฆบินขึ้นท้องฟ้าหายไปทันที เมื่อพระชราขี่เมฆบินหายไปบนท้องฟ้าแล้ว ขอทานก็เดินทางต่อจนมาถึงหน้าบ้านเศรษฐี และทันใดนั้นเอง ก็มีหญิงสาววิ่งออกมา และตะโกนเสียงดังว่า คนที่ไปถามพระพุทธองค์กลับมาแล้ว เมื่อเศรษฐีได้ยิน ก็รีบวิ่งออกมา และเขาก็ตกใจมาก ที่อยู่ๆลูกสาวของเขาก็พูดได้ แล้วขอทานก็ถ่ายทอดคำตรัสของพระพุทธองค์ให้กับเศรษฐีฟัง เศรษฐีรู้สึกดีใจมาก และก็ยกลูกสาวให้แต่งงานกับขอทานด้วยความยินดี นิทานในทางพระพุทธศาสนาเรื่องนี้ สะท้อนให้เห็นว่าความรักของเราที่แบ่งปันออกไปให้แก่ผู้อื่นนั้น เราก็จะได้ความรักย้อนกลับคืนมาเช่นกัน ความสุขที่เราให้ออกไป เราก็จะได้ความสุขย้อนกลับมาเช่นกัน การที่คิดเผื่อคนอื่น ทำดีเพื่อคนอื่น ย่อมจะต้องมีคนเห็นคุณค่า ย่อมจะต้องมีคนคิดถึงเรา ซึ่งนี่คือเหตุและผล นี่คือกฎเกณฑ์ เมื่อเราทำความดีต่อไป ความดีนั้นก็ย้อนกลับมาหาเราเช่นกัน ความรักที่ให้ออกไป ความรักก็จะย้อนกลับคืนมา ความสุขที่ให้ออกไป ความสุขก็จะย้อนกลับคืนมา การแบ่งปันเล็กๆของเรา อาจจะสามารถส่องสว่างให้แก่ชีวิตคนมากมาย ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้